ตอนนี้ กำลังเดินมา ขึ้นพระธาตุ วัดพระถ้ำจักรพรรดิ ที่ อยู่อำเภอลองจังหวัดแพร่ ตอนนี้ขึ้นมา วันนี้เขาจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ข้างบน แล้วก็ปรารภจะขึ้นมาก่อน จะได้ มีภาพสวยๆเดินมาคนเดียว ตอนนี้นับได้จากข้างล่างมาตอนนี้ก็ สามร้อยขั้นนะ จะไม่รู้ข้างบนอีกเท่าไหร่ <laughs> ยังลิบๆเลย นะเดี๋ยวดู ว่าจริงๆแล้วมีกี่ขั้นกันแน่ หอบเอาการเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เสร็จก็ต้องขึ้นไปถึงพระธาตุอีก ดูสักเท่าไหร่ เดินก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า แต่ละขั้นนี่ก็ ยังโชคดีที่มีราว มีราว จับได้ด้วย อันนี้ก็ ห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสองเจ็ดสาม ถึงตอนนี้ก็หกร้อยสิบหก ขั้นแล้วนะ ยังไม่สิ้นสุดเนี่ยจะขึ้นไปอีก เห็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ หกร้อยเท่าไหร่แล้ว ลืมเลย เมื่อกี้เท่ากับหกร้อยสิบหกนะ หกร้อยสิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ เอ็ดสามสอง สามสามสี่ สามห้าสามหก เจ็ดสามแปด สามเก้าหกสิบ หกเอ็ดหกสิบสอง ตอนนี้อยู่ ระดับสอง หกสิบสอง หกร้อยหกสิบสองอยู่จุดนี้ ต้องขึ้นไปอีก โอ้ท่านสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย นี่บรรยากาศเอ้ามีบาทด้วย โอ้บาทลูกใหญ่ โอ้ ทิวทัศน์ต่างๆก็ สูงมากนะเนี่ย งดงามโอ้แสดงว่าศรัทธา ศรัทธาเกิด ศรัทธา อ๋อมีกระเช้าเวลาหลวงพ่อหลวงพ่อตอนนี้ท่านไม่ค่อยสบายน่าจะขึ้นกระเช้ามาเนี่ย นะวัดที่เดินบิณฑบาต ตอนเช้าก็เห็นรถ จอดอยู่นั่น รถตู้จอดด้านล่าง ถึงตอนนี้อยู่หกร้อยสิบ หกร้อยสิบหก เอ๊ะไม่ใช่ เอ๊ะเท่าไหร่ละ ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เท่านั้น โอ้บาทลูกใหญ่มาก เอ๊ะบาทแท้เลยนั่นเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ การเจริญพระพุทธมนต์ก็น่าจะเป็นข้างบนเนี่ย เพราะทราบข่าวว่ามีพระธาตุอยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวเราไปตีระฆังหน่อยสิ สัญญาณว่ามีคนมาอยู่ที่นี่ มีอะไรให้ตีมีอยู่ เออ บอกต้องสามครั้ง เออ เอาการเหมือนกัน ตรงนี้เป็นอะไร โอ้มีพระ พุทธรูปประจำที่นี่ด้วย เดี๋ยวก็กราบหลวงพ่อสักหน่อยโอ้นี่หลวงพ่อด้วย หลังจากได้กราบนมัสการหลวงพ่อเนี่ยเราก็จะได้ไปดูข้างบนนะ เหงื่อแตกเอา เอา ใช้ได้แต่พอมาถึงนี่ก็ถือว่า เย็นนะข้างใน ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อย หายเหนื่อย เออ หกร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยหกร้อยสิบหกนะ หกร้อยสิบหกข้างล่าง อ้าวกี่ขั้นแล้วเนี่ย โยมมาอยู่ข้างบนเตรียมพร้อมนะ ทั้งหมดกี่ขั้นโยมเคยนับไหม
ไม่ได้นับเลยครับ เดินอย่างเดียว
เมื่อกี้หกร้อยสิบหกหรือหกร้อยหกสิบแปดนั่นนะ อ่ะนับจากนี้ไปก็ไปบวกหนึ่ง <laughs> มาก่อนเขา สี่ โยมมาอนุโมทนาบุญมาทำความสะอาดโยมมาทำก่อน เขาสวดมนต์ข้างบนใช่ไหมโยม โยมเขาสวดมนต์ข้างบนใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ้าววันนี้ก็ไม่ไม่ได้แจ้งข่าวเหรอ
เปล่าครับ
วันนี้มาสวดมนต์ข้างบน
อ๋อเหรอฮะ
อ่า สิบนะ สิบขั้นเนี่ย หกร้อยกว่าขั้นเนี่ย มาถึงแล้ว สิบเอ็ด สองสิบสามสิบห้าสิบหก แปด โอ้นั่นนะ เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ หก ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสองสามสามสามสี่ สามหกสามเจ็ด แปดเก้า สิบสี่เอ็ดสี่สอง สี่สี่สี่ห้า หกเจ็ด เก้า สิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวก สิบแปด หกสิบแปดเนาะ หกร้อยหกสิบแปดขั้น อ้าวมีอีก หกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า หกร้อยเจ็ดสิบเก้าขั้น เออนับได้แล้วหกร้อยเจ็ดสิบเก้าขั้น อ่าเจอพระธาตุแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้สวยงามเดี๋ยวมากราบ เหมือนไม่มีพระอยู่ด้วย โอ้เนี่ย โอ้วันนี้หลวงพ่อเดี๋ยวกราบหลวงพ่ออาจารย์ขึ้นมานานยัง
ครับ ฉันข้าวเสร็จ
เหรอ
ครับ
เออเดี๋ยวได้ขึ้นไปกราบกัน
ขึ้นมาเอ่อนั่ง
อันนี้เป็นอัฐิ
เนี่ย
อัฐิอันนี้อันนี้พระพุทธเจ้าจุฬามณี
ของพระพุทธเจ้าข้างบนนะ อ๋อ
จุฬามณีอันนี้ของพระระดับพระอรหันต์ในประเทศไทยตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่แหวน
เกจิดังๆเลยนะ
พระอริยะ พระอริยะ
เออ
อริยสงฆ์ อันนี้เป็นอริยสงฆ์ครับ
เออ โอ้โหนี่หลวงปู่แหวนหลวงปู่ดาบทหลวงปู่ชา
ในยุคของเรา เออ เอ อมีหมด
เออ หลวงปู่ล่าหลวงพ่อขาวหลวงปู่ขาว อานาลโย
อันนี้อัฐิ
โอรส
อัฐิธาตุเกศาธาตุ ของพระอรหันต์หรือว่าพระอริยสงฆ์
อืม นี่
ในยุคที่เราทัน
อธิอริยสงฆ์
ยุคที่เราเรียนรู้ได้เห็น ความหมาย ความหมาย ที่เราทันก็คือหลวงปู่มั่นได้ยินได้ฟัง
อืม
อันบนนั้นคือจุฬามณีธาตุ
อืม
พระบรมสารีริกธาตุ
เออ
พระบรมสารีริก
ภาพบรรจุแล้วเมื่อก่อนไม่ได้บรรจุ
เออ
เกศา
โตติ พุทธาสิหิงคา อุบัติมาณแดนใด ปาเสริฐเกริกไกร ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นเจ้าวาลา ศาสนาที่ยืนยง นะแล้วก็นะนิมนต์ขยับขยาย นะน้อมใจใช้เมตตา นะหังสุขิโตโหมินิโตโคโหมิอเวโรโหมิอัพยาปัจโจโหมิ อนิโกโหมิอโรโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ตัวของเราเองจงมีความสุขปราศจากทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความลำบากปราศจากโรคภัยรักษาตนอยู่เถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทุกชาติชั้นวรรณะทุกศาสนาทุกภาษา เวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทำกรรมทำเวรและรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลยอาภยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนพยาบาทอาฆาตจองเวรข่มเหงกลั่นแกล้งร้ายและป้ายสีกระทำซึ่งความไม่ดีให้แก่กันและกันเลยอนิกาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าไมีความทุกข์ยาก
ลำบากกายลำบากใจเลย
สุขี
อัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย
และอันตรายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
กันตาจเน
ทุกขาพยาปตาจเนพยาโสกปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปาลิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิอาทานังคทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตา
เพพุท
ธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะลักขังปันตามิสัพพะโส